สบายดีพี่น้องสบายดีตอนแลง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเมื่อวานนี่บ่ได้ลงคลิปตอนนี้ก็สิพากัน ออกไปซื้อ พากันสิออกไปเซเว่นนี่แหละพี่น้องจะสิซื้อพี่จัง ไปกับสับคูณสบายดีพี่น้องสับคูณ
สบายดีพี่น้อง
ไม่ใช่เฮา
ไปเซเว่น
หาเก่าเฮ็ดงานฮักแรกพี่น้องเลย
เซเว่นเนาะ ไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปหรอ
เชิญไป
หน้าแดง โดนแดด ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย ไปไป ส่วนพวกเพิ่นบ่ไปกันนะมันกำลังลิ้นม่วน มากอีหยังพี่น้องนี่นี่เด้นี่
หมักจังหมักนาวโหหมักนาวจัง
บ่
อือ ก็อยู่เฮือนกี่ปลาย
นี่เด้พี่น้อง มักนาวโหเขาว่า บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ยสิเป็นผัดเปรี้ยวๆมั้ง
ประกาศ ขายที่
เนี่ย อ๋อ
ขายที่ร้อนบ้าน กับนี่ ขายบ้านพร้อมแล้วก็ขายที่ บ้านหลังนี้บ่มีใครอยู่ ได้ทำบ้านหลังนี้ก็พอให้พอ
หือ
ได้ทำบ้านหลังนี้
บ่ จะเฮ็ดจั่งใดสิได้ แต่ละถึกเลข6โตคือ6ล้าน2ใบก็12ล้าน
บ้านหลังนี้ก็สะอาดเนาะ
ทางนี้ก็งาม เพิ่นได้จะได้สิได้บ้านหลังนี้เพิ่นว่า
เนาะบ่งามต่อบ้านเราจะรันอยู่เนาะ เราจะบ้านจะรัน
มาถึกหวยสิได้นะ
งามอะไร ลีลาวดี
หาเงินวัดดีวิชาติบ่ได้ดอก
โอ้ยเจรันเราได้เราก็ได้น้ำพัวแล้วนะ
บ่ บอกพวกเฮานี่แหล้วว่า
นี่ได้ทำรังนี่พอ
เห็นจะได้สิได้ถึกหวยใครล่ะบ่
ล้างนี่แล้วพี่อุเรามาเสีย
เนาะพี่น้อง บ่ถึกหวยบ่ได้ดอก
บ้านเจ๊
นี่บ้านยังบ่แล้ว บ้านข้อยเองอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยยังหน้าบ้านนี่แหละ มาต่อเติมบ้านนั่นแหละ หาเงินต่อเติมบ้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วหน้าบ้านก็มีแฮงแล้ว สิกลับมาอยู่บ้านเลย มาวันช่วงสงกรานต์เมื่อแหละพี่น้อง
มีเงินอยู่200ออกมาเซเว่น
<laughs> เงิน200พี่น้องเอ้ยมาเซเว่น เฮ็ดงานกูมื้อบ่มีเงินใช้ เงิน200ในกระเป๋า จักส่ำใด เนี่ยว่ามา หาฮอดทางใหญ่พี่น้อง เรานี่ออกมาพี่มันสิมีรถหลาย เขาขายไข่ไก่ เนาะ ขายปลาหมึก ขายปลาเผา ตัวละ120เลย โอ้โธ่หมาตัวนี้ใหญ่ขนาดพี่น้อง มีเซเว่นอยู่ใช้เลยมาอยู่หั่นพี่น้องเอ้ยมัน ใช้มันนอนอยู่ในเซเว่นหน้าทางเข้าเซเว่น มันแอร์เด้พี่น้องมันมีแอร์ แล้วมันนอนอยู่หั่น เวลาเขาเข้าไปเซเว่นแล้วมันเย็น หมาตัวนี้ ทางนั้นก็เป็นชาวลาวบ่พี่น้องกันนี่เสื้อสีดำขายพวงมาลัย นั่นมันก็ขายไส้กรอก ไปคืออะไร ซื้อกาแฟกับน้ำสไปร์ขวดหนึ่งพี่น้อง ไปเด้อไปเด้อ
ไปไว้หมดเลย
โอ้เผา กันเมื่อแล้วพี่น้อง ฮะ เมื่อกี้นี่เห็นนอนอยู่หน้าเซเว่นพี่น้อง มันมาเห่าอยู่พี่ละบาดนี่ เมื่อกี้นอนอยู่พู้น
น้องอันปัน
น้องอันปันกับน้องป๊อป แล่น <laughs> ออกกำลังกาย
หน้าแดงเลยเนี่ย
ตากแดด อันน่ะ หอยแมงภู่กับกุ้งพี่น้องเอ้ย ว่าเจ๊กินแต่มื้อนั้น มันบ่เบิด ป้าให้พวกข่อยกินนั่นแหละ พวกข่อยบ่ได้กินพี่น้อง เจ้าคุณก็สิเอาไปลวกต่อ มันมีหอยแครงนะ
ไปลวก
หอยแครง หอยแมงภู่ แล้วก็กุ้ง หลายเติบพี่น้องครับ ได้จนถ้วยหนึ่ง จึงกินนม <laughs> นมมันแข็งพี่น้อง นมจืดนั่นแหละ เอาเพิ่นกิน น้องป๊อปกับน้องอันปัน
เออ นั่นแหละ
นี่ในถ้วยหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดหยังจ้านี่ฮะ อุ่น
น้ำข้าวปุ้น
โอ้ น้ำข้าวปุ้น เอามาแต่บางกะปิอะไรพี่น้องเอ้ย ชาวไม้เอาให้ อุ่นน้ำข้าวปุ้น
ไม่ต้องการแล้วเด็กฟังจะหาย หาตัวนี้ลืมหมดเลยไหม มาล้างสิ ล้างขนม
เย็นๆ จะได้ไม่ได้ต่อ
ใช้ปากนี่
เออ ข้าม
คุยชียาก่อน คุยชียาก่อน
นี่พี่น้อง
ยา
กินแต่กระปุ่น
พุ่น15 บาทพี่น้อง
เดียว
กินบาทเดียว <laughs> โอ้ ได้ถ้วยหนึ่งพอดีพี่น้อง
เอาไป
ไป กินสองคน มามาพี่น้องมามากินกระปุ่นนำกันเนี่ย มีตีนไก่นำ <laughs> เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวมันจะตายท้องเจ็บท้องนี่
เขาหยอกกันพี่น้อง พี่เขาหยอกน้อง
ให้ลงไปแล้ว แล้วใครบอกให้ลงไป เนี่ยพี่ผมเพื่อนทำไมถึงชอบเพื่อนผมยาวอย่างเงี้ย
มาพี่อุกินข้าว พี่อุข้าว มาน้องอันปัน น้องป๊อปกินข้าว นี่เลยพี่น้อง มีหอยแครงแล้วก็ กระปุ่นมาพี่น้องมา
นมสดแบบมีฟอง
<laughs> กินสองคนกับสาวคน ขณะกินกระปุ่นยังกินข้าวเหนียวได้ข่อย มาพี่น้อง
กินกระปุ่นไปเจ้ากินข้าวเหนียวเขากินกระปุ่นเขาแกะกระปุ่นมา
เอาล่ะพี่น้องสิจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง มากกะกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตามไปเลยพี่น้อง
มันเหนียวมากเลยอ่ะแล้วเหนียว